เวลานี้มีคนคิดถึงคุณหนักมากเราดูซิเขาเป็นใครทำไมถึงต้องคิดถึงคุณเวลานี้ เป็นพลังงานโดยรวมเป็นดวงแรนดอมเขาคนนั้น ทำไมถึงต้องคิดถึงคุณหนักมากเราดูพลังงานไพ่เป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมทำไมเขาต้องคิดถึงคุณหนักมากเวลานี้ เป็นคลิปโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ ทำไมคนคนนี้คิดถึงคุณมากคิดถึงคุณหนัก เขามีอะไรที่ต้องคิดถึงคุณมากมาย คิดถึงคุณหนักมากคนคนนี้เราดูพลังงานไพ่นะเขาเป็นใคร เป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะเขาทำไมคิดถึงคุณหนักมากคนคนนี้ ห้าใบนะ ทำไมเขาคิดถึงคุณหนักมากๆคนคนนี้เป็นเพราะอะไรเรามาดูพลังงานไพ่กันนะห้าใบนะ เขาคิดถึงคุณหนักมากจริงๆคนคนนี้ เขาเป็นใคร เก้าเหรียญประสบการณ์ก่อนชาวธาตุดิน คุณเป็นคนที่สวยคุณคนที่มีออร่าคุณคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณมีความสุขอยู่กับตัวเองคุณมีพร้อมทุกสิ่งอย่าง ชาวธาตุดินประสบการณ์ก่อนใต้สำรับ คนนี้เป็นคนเก่าๆของคุณเอง คนคนนี้ เขาคิดถึงคุณ คิดถึงคุณมากๆคนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน คนเก่าๆของคุณ เขาคิดถึงคุณมากๆเวลานี้ เขาคิดถึงคุณจริงๆคนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนสองใบ มีความคิดมีความอ่อนไหวมากๆคนคนนี้ของคุณ เขาคิดมากมายเกี่ยวกับคุณ เขาพยายามทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อคิดถึงคุณเพื่อคุณ คนคนนี้ทำเพื่อคุณทุกสิ่งทุกอย่างเกิดอะไรขึ้นเขาต้องทำเพื่อคุณคนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคิดถึงคุณทำเพื่อคุณทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณคนคนนี้เรามาดูซิเกิดเพราะอะไรเหตุอะไรเขาจึงต้องทำเพื่อคุณคนคนนี้ เขาต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคนนี้เขาบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนบานศาลกล่าว เขาทำอะไรคนคนนี้ทำไมถึงต้องบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ช่วยเหลือเขาให้เป็นพยานเขา The Hierophant ทำไมเขาถึงต้อง เขาคิดถึงคุณเขาส่องคุณคนคนนี้ เรามาดูซิว่าทำไมเขาถึงต้องคิดถึงคุณหนักมาก คุณคนที่สวยคุณคนที่มีออร่าคุณคนที่อยู่ได้ตัวเอง ชาวธาตุดินศกกันก่อน Wheel of Fortune กองล้อโชคชะตากองล้อคุณสองคนต้องได้กลับมาเจอกันอย่างแน่นอน เขาทำผิดกับคุณคนคนนี้เขาเดินจากคุณไป เขาหันหลังให้คุณไปโดยที่ไม่มีเยื่อใยคนคนนี้ เขารู้สึกผิด เวลานี้เขา อยากขอโทษคุณเขาคิดถึงคุณ เขาอยากมาพูดคุยกับคุณเขาอยากจะมาขอโทษคุณ ที่ผ่านมาเขาทำไม่ดีกับคุณคนคนนี้ เขาทำทุกบางสิ่งบางอย่าง ให้คุณไม่สบายใจ เวลานี้เขาอยากจะมาขอโทษคุณ เขาอยากจะมาพูดคุยกับคุณ เขาอยากให้คุณให้อภัยเขา เขาคิดถึงคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างต่อไปนี้ คุณสองคนต้องมีการปรับตัวเข้าหากัน The Temperance คุณสองคนต้องมีความพูดคุยกัน ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้น เขาคิดถึงคุณมากมาย คนคนนี้ เขาคิดถึงคุณตลอดเวลาที่ผ่านมาที่เขาทำไม่ดีกับคุณ คนคนนี้เขาคิดถึงคุณมากมายจริงๆ เขาคิดถึงคุณหนักมาก เขาอยากจะมาขอโทษคุณกับเรื่องราวที่ผ่านมาทำไม่ดีกับคุณ เขาทำให้คุณเสียใจ เขาทำให้คุณผิดหวัง เขาเดินออกจากคุณไป เขาอะไรคุณไป โดยที่เขาไปมีคนอื่น เขาทำให้คุณเสียใจคนนี้ เขาอยากจะมาขอโทษคุณนะ เขาอยากจะมาขอโทษคุณมากๆ อยากให้คุณยกโทษให้เขานะ